ถ้าเสือเนี่ยทีนี้ อยู่กับคิมจ้า แต่ว่ามีใคร แต่ว่าจะคุยได้คุยได้นะนี่มา เปิดเพลงอยู่อ่ะ
พี่กิมไลฟ์สดอยู่ปะน่ะ
อ๋อไม่ใช่ย้ายจ้าถ่ายคลิปจ้า
เอ้า มาอ่านอะไรตอนเนี้ย
ถ่าย อ๋อถ่ายคลิปในนี้เลย สามารถคุยกับคิมได้นะนี่มา ขอถามนั้นนี่ไปไหนอ่ะ มันไม่เล่นเหรอ โอเค
มันเรียนอยู่จ้ะ
อ๋อไม่เล่นนี่เบอร์เหรอทำไมอ่ะ
ลบไปแล้ว
แกไม่เล่นเหรอ
หนูหนูลบไปแล้วเดี๋ยวเมมเต็ม
โอเค
แบก It's so bad so bad so bad นะ
อืม มีแต่จิมคนเดียวใช่ไหม
Bad guy bad
ทำอะไรอ่ะอ๋อคือไปทำฟาร์มข้าวที่นู้นนี่หว่า
อยากอยู่นะแต่ว่าแบบ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาทำทำข้าวอุ้ย ฟาร์มข้าว
ฮะ
เพราะว่าเราต้องอยู่แถวตลาดเนาะใช่ไหมอยู่แถวตลาดอ่ะ อันนี้คือจุดเกิดไอ้ตรงนี้ แถวนี้เป็นจุดเกิดของเรา เราปั้นสวยๆหน่อย
เย้
โอทีออตอนให้เงียบเงียบ เอาชื่อนานหน่อยนะนี่
ไม่ได้เตาอันนั้นอะ
เออ
ผู้หญิงสูบบุหรี่ด้วยเหรอ
ต้องมีนิดหน่อย
น่าแปลกดีเนาะ
อืม เห็นใช่แบบนี้
คุณคิดว่าไง
แต่ว่ามีคนแปลกๆตายอะ เราชอบไปกลางคืนเต่าต้อง ไม่เป็นไร แต่รู้ไหมเต่าว่าชอบไปกลางคืนหามิจารเนาะ
ถามอะไรนะ
หามิจาร แต่ไม่ เต่าแม่แม่บอกมันว่าอย่าออกไปจากนอกกลางคืนยามวิกาล มันจะไปอ่ะ
ยามิการ ยามิการแม่
ยามวิกาลแปลว่าอะไรนี่ นี่จะรู้หรือเปล่าอ่ะยามวิกาลอ่ะ
รู้สิแก่ขนาดนี้ทำไมจะไม่รู้ล่ะ
โอเค เต่าที่ว่าไม่รู้กันนะว่ามิจารเป็นไรอ่ะ แต่มันประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอ่ะถึงเช้าอ่ะ โหกินเสร็จเดี๋ยวทำเสร็จเลย ต่อไปตอนเดี๋ยวฮันเตอร์เตอร์อย่า creeper มานะถ้า creeper มา ปุ่มเลย ยิ่งเกลียด creeper ไหม
ไม่รู้สินะ
ถ้า creeper เป็นปุ่มบ้านแกขึ้นมาเป็นดินอะ หาเลย
ทุกทีหนูไม่มีบ้านอ่ะ
เก็บก่อน อ๋อตกผิด เอานี่หนึ่งอันเอา หินเยอะๆเลยเดี๋ยวครับโต๊ะครับเป็นข้างใน ฟาร์มหมูจิมดูแลดีหน่อย เดี๋ยวมีคนว่าจิมว่าดูแลฟาร์มหมูไม่ดี โอ้ยจะหก ไม่มีอะไรบรรทับจิมได้อะทีเนี้ย
บังคับอะไร
มันทับว่าไม่ให้ปลูกตรงเนี้ยเพราะอยากทำฟาร์มข้าวอะไรตรงเนี้ย ฟาร์มข้าวฟาร์มแครอทด้วย เพราะว่าตอนนี้เราจะอยู่แถวนี้ประจำอะใช่ไหม
ใช่
อยู่แถวตลาดประจำทุกร้านเลย
แล้ว
เก็บไปบ้านแล้วอะ ตอนนี้ทำเป็นฟาร์มเลย
เย้
ฟาร์มน้ำตาลฟาร์มไก่เว้ยฟาร์มวัวเว้ย ฟาร์มหมูอะอยู่ครบมีปุ๋ยด้วยอ๋อ เดี๋ยวฆ่าหมูได้นะเนี่ย ขี้ขี้หมู ประตูชั้นที่หนึ่งป้องกันหมู คุยกันมันต่อ ฟาร์มหมูไหม อ๋อ
คุณใครอ่ะ
ปลูกไปเรื่อยๆแน่เลยเนี่ย นี่มาดูไหมปั้นดาวมีเยอะนะเยอะมากเลย พอน้อย แพะอีกน้อยว่ะ เฮ้ยเอานั้นก่อนเนาะ ไปเนเธอร์เหรอ มาอีกเหรอ ไม่ยอม
Begging you, yeah, yeah, da, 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 begging, begging you. Yeah, yeah, da, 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 begging, begging you, begging you, yeah, yeah, da, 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 begging, begging you. Oh, oh, begging you, yeah, yeah, da, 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 begging, begging you.
น่าติดที่สี่แน่เลยเหรอเกมเนี้ย
ใครอ่ะ
น่าจะติดที่สี่แน่เลยที่จิมอ่ะ นี่ใช่สีฟ้าใช่ไหม แต่ว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าใครเล่นสีฟ้าหรือเปล่าอ่ะ เพราะจิมเล่นคนเดียวจิมไม่โคอะไรนะจริงๆ เล่นมาชิย่อไม่โคอะไรเลย เล่นได้เคยจิมไม่โคกับคนอื่นเลย เวลาชิย่อไม่มีคู่กับคนอื่นเลยในชีวิตบอก จริงๆ
พี่กี้
เพราะว่าจิมอะทำทำนู่นทำนี่อะ
หนูลืมอ่ะ
จิมมา จิมมาที่แค่คนเดียวอะจิมไม่คุยกับใครนะคุยกับนี่อะ ไม่คุยนะ ไม่คุยเลย
หนูอยากกินบ๊วยเมื่อไหร่จะไปซื้อสักที
โอเคจะได้แบบจิมได้ไหมเนี่ย
หนูไม่มี
เอาเห็นจิมเลยเห็นจิมเบอร์ให้
เอ้ยเดี๋ยวหนูมา หนูมึนหัวเลย
จริงๆจิมไม่คุยกับคุยนะ เนี่ย เพราะจิมทำนู่นทำนี่ไม่คุยเลย ผมซื้อให้แป๊บนึงนะ เอฟ เค ก่อน อาจจะว่าใช้ใต้ดินก่อนนะ ของกินเยอะจริง ถ้าแพ้อีกอ่ะโอ้โหฮาเลย ถ้าเป็นเพื่อนเราอะไม่เป็นไรเป็นรู้จักเราอะ เล่นด้วยกันนะ ฮา อันนี้เก็บไปเขียนเนี่ย เอาตัวครับ ครับหนึ่งอัน ก็ เอ้ยทำอะไรอ่ะอ๋อ โหว่านขึ้นเลย อ่ะ โอเคตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะ
บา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  I'm begging begging you S O S O.